สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า วันนี้ดูซิใครทายถูกว่าแม่ทำอะไรกิน เห็นไหม แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็ก บ้านเฮาก็เอิ้นอ่อมผักขี้เหล็กแหละเนาะ มีขี้เหล็กที่ต้มแล้ว บีบน้ำให้ออกให้หมดนะ ให้มันแห้ง แล้วก็มีหนังเค็มบ้านเฮา หนังเค็มอะนะ มีหนัง มีต้นหอม ผักบั่ว ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้ะ ตั้งน้ำ น้ำไม่ต้องเยอะนะ ขลุกขลิก รอให้น้ำเดือดสักครู่ ตำพริกรอ ในนี้ก็จะมีพริก มีกระเทียม แล้วก็ใบชะพลู ผักอีเลิศ ใส่เพื่อความหอม แซ่บไผแซ่บมัน ตอนรอกับข้าวก็หุงข้าวไว้ทุกคน หุงข้าว หุงข้าว กินกับข้าวเจ้าเอา น้ำเดือดแล้ว เอาเครื่องตำใส่ นี่ อันนี้แบบสูตรโบราณล้างสาก ใส่เข้าไป เดือดแล้ว ใส่เครื่องขี้เหล็กลง ใส่พวกนี้ลง แม่ลืมบอกมีชะอมด้วย ผักคะใส่ไปหน่อยหนึ่ง คน แซ่บไผแซ่บมัน แซ่บอีสานต่างหาก ผงนัว น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า เกลือนิดหน่อย รอให้น้ำมันแห้งกว่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จ แซ่บ อ่อมผักขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็ก อีสาน ชิม แซ่บแซ่บ ออกขมหน่อยๆ ขมอำลำ รอให้น้ำแห้งก่อน ไปดูข้าวกันว่าสุกยัง หุงข้าวไว้ ดีดแล้ว เย้ ข้าวสุกแล้วจ้า ข้าวร้อนๆ แกงขี้เหล็ก จริงๆ ต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ แต่กะหุงข้าวเจ้ากินเอา โอ้ ขึ้นหม้อสวยเชียว ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟ ใส่จานใหญ่เลย ไปๆ กินกินกิน แกงขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็ก ใส่หนังหมู ใส่หนังงัว ดู จะหมดไหม ไปดูกันจ้ะ ว่าจะโซ้ยเบิดบ่ ไปต่อที่คลิปกินกันเลยจ้า ไปไป ควันห่วยๆ ไปต่อคลิปกินจ้ะ บ๊ายบาย